สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเส็งพาพี่น้องมาเบิ่งสวนข้าวโพดนะครับ ไร่ข้าวโพดเนาะ ไร่ข้าวโพดแปลงนี้ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ 535 นะครับผม 535 เนาะนะครับ มาเบิ่งกันเลยว่าหลังจากเพิ่นเนาะ เพิ่นว่าปลูกได้ 90 วันนะครับ 90 วันก็สามารถเก็บได้ว่าซั่นนะ ซั่นเพิ่นว่านะครับ ข้าวโพด 90 วันนะครับ หรือว่า 3 เดือนนั่นเองนะครับ นะครับ อันนี้ก็ได้อยู่ 2 เดือนกว่าแล้วเนาะนะครับ 2 เดือนกว่าแล้วนะครับ อีกบ่กี่มื้อเนาะ อีกบ่กี่วันก็จะถึงฤดูเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นฝักบักใหญ่พี่น้องเอ้ย สะออนพี่น้อง บักใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ เอา โดยเฉพาะเนาะ ดินของบ้านบ่าวเส็งนะครับ เพิ่นจะบ่ได้ไถนะครับ จะบ่ไถเลยนะครับ ปลูกข้าวโพดจะบ่ต้องไถนะครับ มีแต่เฮากำจัดหญ้านะครับ กำจัดหญ้าแล้วก็จะได้ปลูกกันเลยนะครับ เพราะว่าดินบ้านเฮามันก็งามอยู่แล้วนะครับ ดินบ้านเฮามันงามอยู่แล้วนะครับผม แต่ละต้นกับพี่น้อง งามงามพี่น้อง ฝักบักใหญ่นะครับ บักใหญ่แฮงนะครับ นะครับ ฝักบักใหญ่ใหญ่พี่น้องพี่น้อง บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อพี่น้องนะครับ ไร่ข้าวโพดทางบ้านบ่าวเส็งจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ กำจัดแต่หญ้าอย่างเดียวนะครับ หลายคนก็ฮู้แล้วเนาะวิธีปลูก หลายคนยังบ่ฮู้ แต่บ่าวเส็งขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ ปลูกข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ ฝักบักใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ โอ้ย นะครับ ข้าวโพดนี่เฮาเบิ่งเนาะ เฮาเบิ่งตรงหัวตัวนี้นะครับ ขนเนาะ ขนจะดำๆ หมายความว่าใกล้แล้วนะครับ ใกล้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีน้ำเนาะ ยังอ่อนๆ นิดนึงนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันปิดขายนะครับ ถึงเวลาหักขายแล้วเพิ่นจะกาบเนาะ เปลือกหรือว่ากาบตัวนี้มันจะเหลืองนะ เหลืองแบบนี้นะครับ 90 วันแล้วก็จะเหลืองนะครับ เหลืองก็บ่เหลืองปานใดดอก แต่ว่าถ้าให้มันน้ำหนักก็ต้อง 90 หรือว่า 100 มื้อเนาะ หรือว่า 100 วันนั่นเองนะครับ จั่งเก็บเกี่ยวจะพอดีนะครับ ฉะนั้นแหละ 90 วันนี่ เวลาเฮาหักเข้าไปมันจะยังมีน้ำนมเนาะ มีน้ำนมข้าว น้ำนมมันสาลีข้าวโพดเฮานี่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ นะครับ ยังบ่ทันได้แก่ดีปานใดนะครับ สำหรับ 90 วัน แต่ว่าเทคนิควิชาการเพิ่นว่า 90 วันแล้วหักขายได้แล้วนะครับ เวลาเฮาปลูกเนาะ เวลาปลูกกะหลังเดือนเมษา มิถุนานะครับ เพราะว่าปีนี้ฝนหลาย เวลาเก็บเกี่ยวมันจะเจอฤดูฝน จะเก็บเกี่ยวค่อนข้างจะยาก แล้วก็จะเน่า ฉะนั้นละปลูกเดือนมิถุนานะครับ มิถุนายนเนาะ ปลูกนะครับ จะได้ฝนจะมีก็บ่ค่อยหลายนะครับ ต้นหนึ่งก็จะปลูกอยู่ใส่เมล็ดพันธุ์ 2 เม็ดนะครับ 2 เม็ดหรือว่า 2 แก่นนะครับ บางคนก็ใส่สามก็มีเนาะนะครับ คือขุมนี้เนาะ ขุมนี้นะครับ เพิ่นจะใส่อยู่สามนะครับ แต่ว่าทางสูตรของเพิ่นเนี่ยให้ใส่แต่สองแก่นหรือว่า 2 เม็ดนะครับ ตัวนี้มีสาม ถ้าสามแล้วมันจะบ่ค่อยงามพี่น้อง สังเกตบ่นะครับนะ ตัวนี้สามนะครับ นี่นะ ตัวนี้มันจะน้อยนะครับ ฝักน้อยเลยนะครับ ถ้าใส่สามนะครับ สามนะครับ ถ้าว่าใส่สอง พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้สองนะครับ พี้บักใหญ่เลยนะครับ สองนะครับ ฉะนั้นแล้วเราต้องปลูกใส่ 2 เม็ดหรือ 1 เม็ดนะครับ หรือ 1 แก่นนั่นเองนะครับ นี่ 1 แก่นนะ บักใหญ่นะครับ ระยะห่างนะครับ ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ 1 เมตรหรือว่า 80 เซนนะครับ หรือ 80 เซนนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ ดินตรงนี้ก็เป็นดินที่ดินดำแล้วก็ปนกับหินนะครับ มีหินปนไปนำ ฉะนั้นแล้วปลูกข้าวโพดนี่ถือว่าทางบ้านบ่าวเส็งนี่จะบ่ต้องได้ไถนะครับ บ่ต้องไถเลยนะ มีแต่กำจัดหญ้าแล้วก็ตัดหญ้าเนาะ ถึงเวลาปลูกก็ปลูกเลยนะครับ ฝักบักใหญ่พี่น้องนะครับ อันนี้ปลูกได้ 3 ปีติดต่อกันแล้วเนาะ ดินแปลงนี้นะครับ 3 ปีติดต่อกันแล้วนะครับ ที่บักใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาตัวนี้อีกเนาะ ตัวนี้เพิ่นใส่อยู่สามแก่นหรือว่า 3 เม็ดนะครับ หนึ่งต้น สอง สามต้นนะครับ เห็นบ่บัดนี้ ฝักน้อยนะครับ ฝักน้อยเนาะนะครับ อันนี้ยิ่งน้อยเลยนะครับ ตัวนี้น้อยเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วใส่ 1 เม็ดหรือ 2 เม็ดนะครับ พอดีงามเลยนะครับ ระยะห่างเนาะ คือบ่าวเส็งเล่าให้ฟังนะครับ 80 เซน 70 เซน หรือ 1 เมตรนะครับ หนึ่งต้นเนาะ หนึ่งต้นหรือหนึ่งกกนะครับ จะมีอยู่สองต้น สองต้นนะครับ ต้นหนึ่งมีอยู่หนึ่งฝักนะครับ มีอยู่หนึ่งฝักนะครับ บักใหญ่เลยนะครับ ปีหน้ายังสิปลูกตื่มพี่น้อง ปีหน้ายังปลูกตื่มนะครับ ปลูก 3 ปี 4 ปีแล้วก็มาใส่หมากเดือย แล้วก็มาเดือยนะครับนะ หลายคนก็จะฮู้จักเนาะหมากเดือยนะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามีจักไร่พี่น้อง เพราะว่าทางบ้านบ่าวเส็งจะบ่ได้มีใบตาดินนะ มีใบตาดินนะครับ โอ้ย ตัวนี้บักใหญ่พี่น้อง สะออนเฮานะครับ ใหญ่แฮงเลยนะครับ บักใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าบ้านบ่าวเส็งจะบ้านปลูกพืชปลูกหยังปลูกอันนี้จะบ่ได้มีใบตาดินเนาะ หลายคนหลายเจ้าก็มีการปลูกพืชปลูกหยังก็บ่ได้เสียภาษีดอกเนาะ มีแต่จับจองไว้นะครับ ฉะนั้นแล้วเฮาบ่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องนี้นะครับ ปลูกหยังก็ปลูกไปโลดนะครับ นะครับ เนื้อที่อันนี้เฮาก็บ่ได้ฮู้ว่าจักเมตร เพราะว่าบ่ได้วัดแทกเบิ่งนะครับ มีแต่ว่าเฮาระยะห่างเนาะ หรือว่า 80 เซนหรือ 1 เมตรต่อ 1 ต้นข้าวโพดนะครับ ถุงหนึ่งนี่มีอยู่ 5 กิโลนะครับ 5 กิโลเนาะ เมล็ดพันธุ์ของข้าวโพดถุง 5 กิโลนะครับ ถุง 5 กิโลก็หมดอยู่สองถุงนะครับ หรือว่า 10 กิโลนั่นเองนะครับ 10 กิโลแก่นเนาะนะครับ นะ 10 โลแก่นนะครับ หรือเมล็ดพันธุ์นะครับ ก็ถือว่ากว้างนะครับ กว้างอยู่เนาะนะครับ กว้างอยู่นะครับ โอ้ย พี่น้อง บักใหญ่เลยนะครับ บักใหญ่นะครับ เพราะว่าดินเฮายังอุดมสมบูรณ์บักงามนะครับ พี่น้องเบิ่งว่าต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำสูงสูงนะครับ กล้วยน้ำบ้านเฮานะครับ สูงอีหลีนะครับ เพราะว่าดินมันแน่นนะครับ ดินแน่นนะครับ ดินยิ่งแน่นนะครับ เลยต้นกล้วยยิ่งสูงนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับผม อีกประมาณ 10 วันนะครับ อีกประมาณ 10 วันหรือ 15 วันก็ได้ปิดแล้วเนาะ จะได้หักขายแล้วนะครับ บางคนก็บ่ได้ปลูกหลายดอก ปลูกพอได้ให้น้องหมูนะครับ น้องเป็ดน้องไก่เนาะนะครับ บางคนก็เฮ็ดขายนะครับ ฉะนั้นแล้วบางเจ้าก็เฮ็ดขายนะครับ เพราะว่าราคาก็บ่ค่อยดีแน่นะครับ สำหรับปีที่แล้วเนาะนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ราคาก็บ่ค่อยดีแน่ ราคาค่อนข้างจะถูกนะครับ ถูกมากเลยนะครับ แต่เฮาซื้อเมล็ดพันธุ์จะค่อนข้างจะแพงเนาะ ค่อนข้างจะแพงนะครับ แต่ว่าเวลาเฮาขายจะบ่ค่อยได้ราคา ฉะนั้นหลายๆ คนจะปลูกน้อยปีนี้นะครับ ปีที่แล้วปลูกกันหลายหลายคนนะครับ ปลูกหลายคนหลายเจ้านะครับ ถือว่าหลังจากนี้ก็มีแต่รอเนาะ ถ้าฝนบ่ค่อยมีแล้วก็จะได้มาหักนะครับ มาหักมาเก็บเกี่ยวกันนะครับ นะ ข้าวโพดเหลืองนะครับ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นั่นเองนะครับ พูดถึงข้าวโพดตัวนี้ก็บ่ค่อยได้เลือก บ่ค่อยได้เลือก บ่ค่อยได้ติดินเนาะนะครับ ปลูกดินธรรมดานะก็สวยก็งามแล้วนะครับ นะ ครับผม บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยนี่งามส่ำใดพี่น้องเอ้ย ถ้าใส่ปุ๋ยนะครับ เอาไปนะพี่น้องเอ้ย บักใหญ่พี่น้อง เอาตัวนี้ใส่ 3 เม็ดนะครับ ใส่ 3 เม็ดก็ฝักใหญ่ทั้งสามเลยนะครับ นะ เพราะว่าดินมันงามเนาะ ฝักใหญ่ทั้งสามเลยนะครับ นี่ โอ้ย พี่น้อง มื้อนี้แดดพี่น้อง มื้อนี้มีแดดนะครับ แดดออกมาแล้วนะครับ ฝนตกหลายมื้อติดต่อกันนะครับ บ่ค่อยได้ไปไส อยู่แต่บ้านนะครับ เดี๋ยวบ่าวเส็งพาไปเบิ่งอีกข้าวโพดชนิดหนึ่งเนาะ หลายคนก็บ่เคยเห็นนะครับ เชื่อว่าหลายคนจะบ่เคยเห็นบ่เคยฮู้ เพราะว่าเป็นข้าวโพดนะครับ ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดพื้นบ้านนะครับ ปลูกเฉพาะเดือนเมษา ก่อนที่ยังบ่ทันมีฝนเนาะ มีฝนหลายแล้วจะปลูกจะบ่งาม แล้วก็บ่เป็นฝักบ่เป็นเม็ดนะครับ นี่คือข้าวโพดพื้นบ้านเฮานะครับ ตรงนี้ไปเนาะ นะครับ เพิ่นจะปลูกติดกันเลยนะครับ เห็นบ่ ต้นสูงๆ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเส็งอยู่ใกล้ๆ ให้เบิ่งนะครับ พี่น้อง สูงแฮงนะ ความสูงพี่น้อง เบิ่งฝัก ฝักก็ใหญ่นะครับพี่น้อง ความสูงน่าจะอยู่ น่าจะ 5 เมตรนะครับ ความสูงเนาะ ข้าวโพดตัวนี้ความสูงน่าจะ 5 เมตรนะครับ สูงแฮง ตัวนี้เป็นข้าวโพดหว่างหั้นที่บ่าวเส็งถ่ายเบิ่งเนาะ เป็นพันธุ์นะครับ ข้าวโพดพันธุ์นะครับ ที่ซื้อจากท้องตลาดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นข้าวโพดพื้นบ้านนะครับนะ สูงนะครับ สูงแฮงนะครับ เห็นบ่ ตัวนี้จะล้านิดนึงเนาะ ล้านิดนึงนะครับ ตัวนี้กำลังนะครับ กำลังเป็นฝักนะครับ จะมีข้าวโพดก่ำก็มีเด้อพี่น้องนะครับนะ ข้าวโพดก่ำนะ เนี่ย ต้นกะก่ำแบบนี้เลยนะครับ ต้นก่ำแบบนี้เลยนะ ตัวนี้จะประมาณเดือนกันยานะครับ เดือนกันยา เดือนกันยาตุลานะครับ เขาเจ้าจึงได้เก็บเกี่ยวกันเนาะนะครับ เบิ่งความสูงเท่ากับกกกล้วยเลยพี่น้อง สูงแฮงนะครับ สูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะล้าแน่ ช้านิดนึงเนาะนะครับ บ่คือข้าวโพดพันธุ์ตามท้องตลาดนะครับ เพิ่นจะค่อนข้างจะแก่เต็มที่ไวนะครับ ตัวนี้จะปลูกตามธรรมชาติเนาะนะครับ ความสูงสูงสูงนะครับ นี่ก็เป็นข้าวโพดพันธุ์ท้องบ้านเนาะ พันธุ์พื้นบ้านเฮา เอาไว้ปลูกไว้เลี้ยงสุกเลี้ยงสัตว์นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นป่ากล้วยสลับซับซ้อนไปนำ ปลูกกล้วยแน่ ข้าวโพดแน่ ปนกันไปนำเนาะนะครับ เอา คลิปนี้บ่าวเส็งก็จบส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ